ร้อยรักรวมใจ สานสายใยมุทิตา ศุภเกียรติ หมื่นวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะทองสม ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายศุภเกียรติ หมื่นวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ณ บ้านเลขที่ 90 หมู่ที่ 3 ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง เป็นบุตรของนายลอยนางเพิ่มหมื่นวงศ์คู่สมรส นางกันนิกาหมื่นวงศ์ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านแม่คลีสวิงประชาสรรค์มีบุตรด้วยกัน2คน ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษาตอนปลาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนวัดแตะปาลานุเคราะห์ จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนเขาชัยสน จบระดับปริญญาตรี สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาและวรรณคดีไทย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒจังหวัดสงขลา จบประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนบ้านสามแยกป่ามะม่วง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอชนแดน สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะทองสม วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ แนวคิดในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานโดยยึดหลักการ ครองตน ครองคน ครองงาน อย่างสมดุลทั้ง4ด้านคือ ตนเอง ครอบครัว หน้าที่การงาน และสังคม ภายใต้ปรัชญาชีวิต ดูแลตนเองให้ปลอดภัย และรักษาตนเองให้ถูกต้อง เกียรติประวัติและผลงาน พุทธศักราช 2553 รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี จากสำนักงานเลขาธิการครุสภา พุทธศักราช 2555 รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัล MOE Award ปีการศึกษา 2559 ผลงานระดับดีเด่น ประเภทบุคคล สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2565 สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ